สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ เรื่องราวผลแห่งการกระทำของคนเราทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ ซึ่งไม่ว่าเขาเหล่านั้นนะคะจะทำในกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วก็ตาม เขาจะได้รับผลตอบแทนอย่างแน่นอนค่ะน้องๆคะนิทานกฎแห่งกรรมที่เราได้นำมาเสนอคุณผู้ฟังและน้องๆฟังในวันนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่ดีทีเดียวสำหรับการรับฟังของน้องๆเยาวชน น้องๆคะ คุณแม่นะคะก็คือผู้ที่มีพระคุณอันใหญ่หลวง ต่อลูกๆทุกคนนะคะ ฉะนั้น คนที่เป็นลูก จึงจะต้องรักแล้วก็ห่วงใยผู้เป็นแม่ ลูกๆทุกคนนะคะ เติบโตขึ้นมาแล้วจะต้องดูแลท่านนะคะ อาจจะพาท่านไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆบ้าง คอยพูดคุยเอาใจใส่ท่านบ้าง หรือว่าเมื่อจะเจอท่านนะคะ ก็อาจจะบีบนวดท่านนะคะดูแลในเรื่องของอาหารการกิน กับคุณพ่อคุณแม่บ้างนะคะน้องๆถ้าลูกคนไหนนะคะทำได้แบบนั้น รับรองนะคะว่า น้องๆจะได้บุญอย่างมากทีเดียวนะคะ แต่ถ้าว่า น้องๆท่านใดนะคะทำให้คุณพ่อคุณแม่ร้องไห้ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เป็นทุกข์ ด้วยการทอดทิ้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลูกคนนั้น จะเป็นบาปติดตัวเข้าไป และใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ยังทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจอยู่ ลองฟังนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้ดูนะคะ คุณผู้ฟังหรือว่าน้องๆอาจจะเปลี่ยนใจ กลับไปดูแลท่านก็เป็นได้ เรื่องราวของผม ผมได้ทำให้แม่ของผมเสียใจ จนแม่ของผมจะต้อง ตรอมใจตาย ทูล ข้ามาหาเอง เพื่อจะมาบอกกับเองว่า แม่ของเองน่ะตายแล้วนะ อะไรนะไอ้ตือ แกพูดว่าอะไรนะ แม่ข้าตายแล้วหรือไง ใช่ แม่เองน่ะตายแล้ว และตอนนี้นะศพก็อยู่ที่วัด กำนันน่ะเขารอเองกลับไปทำศพแม่เองอยู่เองรับรู้แล้วนะงั้นข้ากลับก่อน แม่ของผมตาย เพราะว่าร่างกายอ่อนแอ ทั้งทางกายและทางใจ ท่านได้สิ้นลมตามลำพัง ที่บ้านเกิดของผม ซึ่งที่นั่น ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย ไอ้ทูล ก่อนที่ข้าจะไปอะนะ ข้าขอต่อยเอ็งหน่อยเถอะวะ ไอ้ตือ เอ็งมาต่อยข้าทำไมวะ ที่ข้าขอต่อยเอ็งอะนะ ก็เพราะเอ็งน่ะ มันเป็นลูกทรพี ทิ้งแม่เอ็งให้อยู่เดียวดาย จนแม่เอ็งน่ะตรอมใจตาย เอ็งน่ะเป็นลูกที่เลวมาก ขนาดแม่เอ็งป่วยเอ็งยังไม่เคยกลับไปเยี่ยมแม่เอ็งเลย ทั้งๆที่ราชบุรีกับกรุงเทพน่ะมันใกล้กันแค่นิดเดียว บ้านเกิดของผมอยู่ที่ราชบุรี และแม่ผมก็อยู่ที่นั่น โดยท่านอยู่ตามลำพังมานานร่วม5 ปีแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้น แม่ ก็ยังมีผมอยู่เป็นเพื่อน แต่พอผมมีเมีย แล้วเมียผม ไม่ชอบแม่ ผมจึงต้องออกจากบ้านมาอยู่กับเมียที่กรุงเทพ ทูล นั่นลูกจะเก็บข้าวของไปไหน ผมจะเข้ากรุงเทพ นี่ลูกจะไปจากแม่หรือไง ใช่ ผมเบื่อที่จะอยู่กับแม่เพราะแม่นะ มีความคิดที่ล้าสมัยไม่เข้าใจสังคมสมัยใหม่ เขาไปไกลถึงไหนๆกันแล้ว เมียผมน่ะแต่งตัวโป๊แม่ก็ด่าจนลี่น่ะร้องไห้เสียใจ แม่รู้ไหม ลี่เนี่ยนะเขาเกิดมาน่ะยังไม่มีใครเคยด่าเขาเลย แต่ที่แม่ว่าเขาน่ะก็เพราะว่ามันน่าเกลียด เมียลูกน่ะนะ นุ่งกระโปรงสั้นจูใส่เสื้อก็คอกว้างจนนมทะลัก ใครเขาเห็นก็พากันมองแล้วก็ซุบซิบนินทา แม่น่ะไม่อยากให้เขามาว่าเมียลูกแม่จึงตักเตือนไม่ให้เขาใส่ แม่ไม่ต้องมาเตือนเลย แล้วต่อไปอะนะ ลี่อะเขาก็จะไม่ใส่ให้แม่เห็นแล้ว เพราะว่าผมกับลี่น่ะจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว คุณ อย่ามัวพูดกับแม่เธอเลยนะเสียเวลาเปล่ารีบไปกันเถอะรถมารอนานแล้ว โธ่ ทูลอย่าไปเลยนะลูกทูลอย่าทิ้งแม่ไปเลย แล้วแม่จะอยู่ยังไงคนเดียวล่ะลูก ผมได้ทิ้งแม่ เพราะเมียไม่ชอบแม่ของผม ผมจึงเป็นลูกที่แย่มาก มีแม่คนเดียวแต่ก็ไม่อยู่กับท่าน ในตอนนั้น ผมมีอายุ20 ปี อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ ผมจึงหลงไหลผู้หญิง จนไม่สนใจแม่ และเมื่อต้องเลือก ว่าผมจะอยู่กับใคร ผมจึงไม่ลังเลในการตัดสินใจเลย ผมเลือกที่จะอยู่กับเมีย ผมจึงทิ้งแม่มา แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพ โดยไม่คิดว่าแม่จะรู้สึกยังไง ที่จะต้องอยู่ตามลำพัง ลูกทูลของแม่ แม่อยู่โดยไม่มีลูกไม่ได้นะ ผมกับแม่ อยู่ด้วยกันมาตลอด แม่นอนกอดผมตั้งแต่เล็กจนโต และแม่ ก็คอยหาข้าวปลาให้ผมกิน เมื่อผมไม่สบาย แม่ก็แทบตาย เพราะแม่กลัวว่าผมจะเป็นอะไรมาก หมอว่าอะไรนะ ลูกฉันเป็นไข้เลือดออกหรือไงหมอ ใช่ครับ ระยะนี้อันตรายมาก คุณน่ะจะต้องอยู่ดูแลอาการลูกของคุณอย่างใกล้ชิดนะ เพราะว่าอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วนะครับ หมอต้องช่วยลูกฉันนะ ถ้าลูกฉันตาย ฉันยอมไม่ได้นะ หมอต้องช่วยลูกฉัน แม่รักผมดั่งดวงใจ ถ้าผมตาย แม่ก็คงจะตายตาม แม่จึงพยายามดูแลผมอย่างดี เพื่อให้ผมได้อยู่กับท่าน และเมื่อผมหายจากอาการไข้เลือดออก แม่ก็ได้ยอมเสียเงินถมบ่อหน้าบ้าน แล้วก็หลังบ้าน เสียเงินถางหญ้าออกจนหมด เพื่อไม่ให้ยุงเข้ามาในบริเวณบ้าน แล้วแม่ก็ลงทุนติดมุ้งลวดบ้านทั้งหลัง เพื่อหวังให้ผมอยู่ในบ้านอย่างปลอดภัยจากยุง ความรักของแม่ จึงถือว่ายิ่งใหญ่นัก ผมน่าจะรักแม่ แล้วก็ทดแทนบุญคุณของท่าน แต่ผมก็ไม่ทำ เพราะว่าผมมีเมีย ผมก็ลืมแม่ซะแล้ว นับตั้งแต่วันที่ผมพาเมียมาอยู่ด้วย ซึ่งเมียของผมนั้น มาโดยที่ผมไม่ได้ไปทำการตกแต่ง หรือว่าสู่ขอตามประเพณีเลย เธอได้หนีตามผมมา เด็กคนที่ลูกพามาน่ะ เป็นเด็กใจแตก ลูกน่ะ ไม่น่าเอาเธอมาเป็นเมียเลยนะ ลี่น่ะ เขาไม่ได้เป็นอย่างที่แม่คิดนะ ลี่เป็นคนดี แล้วก็ยังเรียนหนังสือด้วย ถ้าเขายังเรียนน่ะ ก็ให้เขากลับไปเรียนสิ จะมาอยู่ที่ราชบุรีนี่ทำไม เมียผมน่ะ เขาเป็นคนกรุงเทพ ผมกับลี่ ได้เจอกันเมื่อวันที่ผมไปเที่ยวผับในตัวเมืองของราชบุรี ซึ่งวันนั้น ได้มีนักร้องจากบริษัทแกรมมี่มาเปิดการแสดง ลี่ ซึ่งก็คือเมียผมนั้น เธอก็มากับกลุ่มเพื่อนที่ชื่นชอบนักร้องคนนี้ พวกเขาจึงตามมาดูคอนเสิร์ตถึงราชบุรี แล้วก็มาเจอกับกลุ่มเพื่อนของผม ผมกับลี่จึงได้รู้จักกัน บ้านทูลอยู่ที่นี่หรือไง ใช่ครับ ผมน่ะเป็นเด็กราชบุรี แล้วลี่ล่ะ ลี่อยู่กรุงเทพ แต่ตอนนี้ ลี่ชักอยากอยู่ราชบุรีแล้วสิ ผมสนใจลี่ แล้วลี่เธอก็พึงพอใจผมเช่นกัน เราสองคน ได้ปิ๊งกันตั้งแต่แรกพบจนในคืนนั้นเอง ผมก็พาลี่ไปนอนที่บ้าน ซึ่งพอแม่ผมรู้ แม่ก็โกรธ แล้วก็ด่า จนลี่ร้องไห้ และแม่ก็ไล่ลี่ออกจากบ้านผม เธอนี่มันเด็กใจแตกนี่นะ พ่อแม่เธอน่ะไม่ได้สั่งสอนหรือยังไง ว่าเป็นผู้หญิงนะให้รักนวลสงวนตัว เธอถึงกล้ามานอนกับผู้ชายง่ายๆแบบนี้ เธอมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะเด็กใจแตกใจง่ายฉันไม่ชอบ ทูล ทำไมแม่ทูลถึงปากร้ายแบบนี้ล่ะ ลี่เสียใจนะที่เขามาว่าลี่แบบนี้ แม่ ได้ทำให้ผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียของผมต้องร้องไห้แล้วก็อับอาย ผมจึงรู้สึกโกรธแม่ แล้ววันนั้น ผมกับแม่ ก็ได้มีปากเสียงกันเป็นครั้งแรก แม่ แม่อย่ามาว่าลี่นะแล้วก็อย่ามาไล่ลี่ไปไหนด้วย แม่จะไล่มันและแม่ก็จะด่ามันด้วย เพราะว่ามันน่ะเป็นผู้หญิงหน้าด้านไม่มียางอายผู้หญิงอะไร ผู้หญิงแบบนี้ไม่ใช่คนดีหรอกนะลูกเป็นผู้หญิงใจแตกผู้หญิงเสียคนไม่มีความรักนวลสงวนตัวผู้หญิงอะไรหนีตามผู้ชายแบบนี้ แม่ แม่หยุดเดี๋ยวนี้นะ แม่อย่ามาว่าลี่แบบนี้นะ ถ้าแม่ว่าลี่อีกคำ ผมจะเอาแก้วกาแฟที่ถืออยู่เนี่ยเขวี้ยงใส่แม่เดี๋ยวนี้ อะไรนะลูก ทูล นี่ทูลกล้าที่จะทำแบบนี้กับแม่จริงๆหรือไง ทูลทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไง ก็ใช่นะสิแม่ ผมทำแน่ถ้าแม่น่ะยังไม่หยุดด่าว่าลี่เมียผม ลูก ทำไมลูกทำกับแม่แบบนี้ แม่ไม่หยุด ถ้านางเด็กคนนี้มันไม่มั่วผู้ชายถ้ามันไม่ใจง่ายแม่จะไม่ยอมให้ลูกของแม่น่ะได้กับผู้หญิงเลวๆแบบนี้แน่นอน และแล้ว เมื่อแม่ของผม ไม่ยอมหยุดดังที่ผมบอก ผมจึงกระแทกเสียงใส่แม่ และที่แย่ไปกว่านั้น ผมได้ขว้างแก้วกาแฟที่ถืออยู่ในมือนั้น ใส่ตัวแม่ของผม ซึ่งมันเป็นการกระทำที่แย่แบบนั้น ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยในชีวิต ทูล นี่ลูกกล้าทำกับแม่ถึงเพียงนี้เชียวหรือไง เพราะว่าสาเหตุมาจากผู้หญิงคนนี้ นี่ลูกเห็นมันดีกว่าแม่ใช่ไหม ใช่แล้วแม่ ก็เขาเป็นเมียผมนี่ผมรักเขาผมจึงไม่อยากให้แม่นะว่าเธอ แต่แม่น่ะก็ยังด่าลี่ไม่หยุด และคราวนี้แม่จะหยุดได้หรือยัง แต่ถ้ายังน่ะผมไม่รับรองนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่อีกแม่น่ะอาจจะเจ็บตัวมากกว่านี้ก็ได้ ลูกชายที่แม่รัก ทำไมลูกถึงกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว ลูกทำให้แม่เสียใจมาก ลูกรู้ไหม แม่ของผม ร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้น ซึ่งตอนนั้น ผมก็ไม่รู้สึกสนใจใยดีอะไรแม่ของผมเลย ไม่แคร์แม้แต่กระทั่งความรู้สึก ว่าแม่ของผมจะทุกข์ใจ หรือว่าขมขื่นใจมากมายเพียงใดก็ตาม เมื่อผมมีเมีย ผมก็ลืมความรักที่แม่มีให้ผมจนหมด ผมไม่เคยห่วงใยท่าน ไม่สนใจ ว่าแม่จะคิดยังไง ผมได้เอาลี่เมียของผมมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็อยู่ในฐานะเมียผม ซึ่งแม่ก็ไม่พอใจ แล้วก็อยากจะขับไล่ลี่ให้ไปจากบ้านแต่ถ้าแม่ทำแบบนั้น แม่ ก็จะไม่ได้รับความรักจากผมอีก ผมจะเกลียดชังแม่ และผม ก็อาจจะทำให้แม่เจ็บตัวได้ แม่จึงยอมที่จะมีลูกสะใภ้ ที่ไม่ชอบขี้หน้าต่อไป ฉันน่ะ ฉันรักลูกของฉันนะ ฉันถึงยอมให้เธอน่ะมาอยู่ในบ้านหลังนี้ ลี่เมียของผม จึงได้อยู่ที่ราชบุรีกับผม แต่เธอก็อยู่อย่างไม่มีความสุขเพราะว่าเมื่อแม่ผัว ไม่ชอบลูกสะใภ้ ความรักจากแม่ จึงไม่เกิดขึ้นกับลี่เลย แม่มักจะหาเหตุด่าว่าลี่ทุกวัน ทั้งในเรื่องการงาน ที่ลี่ไม่เคยช่วยงานแม่เลย การนอนตื่นสาย ลี่จะตื่นเกือบเที่ยง แล้วก็การแต่งตัว ที่แม่มักจะด่าลี่ในเรื่องนี้อยู่เป็นประจำลี่ ทำไมเธอแต่งตัวเหมือนดาวยั่วดาวโป๊แบบเนี้ย ผ่าโน่นโชว์นี่แกไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือไง จะอายทำไมล่ะแม่หนูมีของดีอยู่ในตัวก็ต้องโชว์สิจ๊ะแม่หนูนะไม่ได้แก่หนังเหี่ยวอย่างแม่นี่นะหนูถึงอยากจะโชว์ไง นางลี่นี่แกว่าฉันแก่หรือไง ใช่ก็แม่นะแก่ถึงได้มีความคิดหัวโบราณไม่ทันสมัยไงล่ะแม่รู้ไหม ตอนเนี้ยแฟชั่นนะเขาไปถึงไหนแล้วแม่รู้ไหมล่ะ วัยรุ่นนะเขาใส่เสื้อผ้ากันยังไงแม่นะหัดถ่างตาดูบ้างสิใครเขาน่ะเขาก็ใส่โชว์แบบหนูกันทั้งนั้นแหละ ใส่แบบนี้ถึงจะมีคนมองเพราะว่ามันสวยแล้วก็น่าดู และทูลลูกของแม่น่ะนะเขาก็ชอบให้หนูใส่แบบเนี้ย หนูใส่น่ะนะเขาไม่เคยว่าหนูสักคำและแม่น่ะมีสิทธิ์อะไรมาว่าหนู สิทธิ์ของการที่ฉันน่ะเป็นแม่ผัวแกไงล่ะ แม่ ถึงแม่น่ะเป็นแม่ผัวหนูนะ แม่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าหนูนะเพราะว่าขนาดแม่แท้ๆของหนูน่ะ ยังไม่มีสิทธิ์มาว่าหนูเลยและต่อไปนะแม่อย่ามาด่าหนูอีกนะและถ้าแม่ด่าหนูหนูจะพาทูลออกไปจากบ้านหลังนี้แม่จำเอาไว้นะและหนูนะจะทิ้งให้แม่นะอยู่คนเดียวไปจนวันตายแม่จำเอาไว้ด้วย แม่ของผม ได้ด่าลี่เรื่องการแต่งตัว จนลี่ทนให้แม่ด่าต่อไปไม่ได้แล้ว เธอจึงได้ยื่นคำขาดกับแม่ ว่าจะพาผมไปจากอกแม่ ซึ่งพอแม่ได้ยิน แม่ก็เลือดขึ้นหน้า แล้วแม่ก็ด่าว่าลี่หนักขึ้น จนถึงขั้น ลงไม้ลงมือกับลี่แต่ลี่เธอก็ไม่ยอมให้แม่ทำฝ่ายเดียว เธอด่าแม่กลับ และเธอก็ทำตามที่พูด ทูล ลี่ทนไม่ไหวแล้วนะ ลี่ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ลี่ไม่อยากอยู่ร่วมกันกับแม่ของทูลต่อไปแล้ว เราย้ายไปอยู่กรุงเทพกันนะทูลนะ ผมรักเมียมาก เมื่อเมียไม่อาจอยู่กับแม่ผมได้ ผมก็ต้องไปอยู่ที่อื่นกับเมียของผม ผมจึงได้ทิ้งแม่ของผม มาอยู่กับลี่ที่กรุงเทพ และเราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ โดยที่ไม่เคยกลับไปบ้านของแม่อีกเลย แล้วก็ไม่เคยส่งข่าวให้แม่ได้รับรู้เลย ว่าผมเป็นตายร้ายดียังไง แม่ ซึ่งรักผมมาก แม่จึงได้เศร้าเสียใจ ที่ลูกจากไป แล้วก็ไม่เคยกลับไปอีกเลย ทูล ทูลลูกรักของแม่ ลูกกลับมาหาแม่สิลูก ผมทำให้แม่เป็นทุกข์ แต่ตัวผมเอง ผมกลับสนุกอยู่กับชีวิตในเมืองกรุง เพราะว่าเมียผมเธอพาไปเที่ยวไหนต่อไหน ตัวของผมซึ่งเป็นเด็กบ้านนอก เมื่อเข้ามาในเมืองหลวง ผมก็ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็หลงระเริงกับความเป็นอยู่ที่นี่ เฮ้ ดื่มสิทูล ดื่มแล้วก็มาเต้นรำกัน สนุกสนานเนาะ ผมกับลี่ได้มีชีวิตที่สนุกสนานทุกค่ำคืน เราจะออกไปดื่มกินแล้วก็ร้องรำทำเพลงในคาราโอเกะ พอกลับมา ก็จะมาหาความสุขอย่างอื่นทำ ผมจึงเบิกบานใจทุกวัน แต่ในขณะเดียวกัน บ้านของผมที่ราชบุรี ในทุกๆวัน แม่จะอยู่อย่างมีความทุกข์ แม่ไม่มีความสุขเลยสักวัน เพราะว่าแม่ คิดถึงผมจนไม่กินข้าวกินปลา ปะทา ปะทากินอะไรบ้างเถอะนะ เนี่ยป้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะ ป้ากินอะไรไม่ลงหรอกตือ ป้าคิดถึงลูก แม่ได้รอให้ผมกลับไป แต่ก็ไม่มีวี่แวว ว่าผมจะกลับไปหาแม่ จิตใจของแม่ย่ำแย่ลง ร่างกายก็ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งตอนหลังผมก็รู้ข่าวของแม่ เพราะว่าเพื่อนผมที่ชื่อตือได้ออกตามหาผม เนื่องจากว่ามันทนเห็นสภาพแม่ของผมไม่ได้ ป้าทา ผมเนี่ยแหละ จะพาไอ้ทูลน่ะกลับมาหาป้าเอง ไอ้ตือ มันจึงได้สืบหาผมทุกวิถีทาง จนมันรู้ว่าผมอยู่ที่ไหน แล้วมันก็มาหา ซึ่งในตอนนั้นผมตกใจมาก เพราะว่าผมไม่อยากให้ใครรู้ เนื่องจากว่าเมียของผมสั่งห้ามเด็ดขาดว่า ทูลอยู่กรุงเทพแล้วนะ ทูลเป็นคนที่กรุงเทพแล้วต่อไปทูลไม่ต้องติดต่อใครที่ราชบุรีเลยนะ โดยเฉพาะแม่ของทูลน่ะ ผมรักเมียมาก ผมจึงได้ทำตามที่เธอบอก ผมก็เลยไม่คบเพื่อนที่อยู่ราชบุรีเลย ผมตัดขาดทุกคนที่บ้านโดยเฉพาะแม่ของผม และจากการที่ผมหายไป แม่จึงไม่กินอะไร ไอ้ตือและชาวบ้านที่เห็นแม่ ก็เลยทนไม่ไหว จึงอยากให้ไอ้ตือมาตามหาผม เมื่อมันมา ผมก็ไม่อยากต้อนรับ และยิ่งมันมาบอกเรื่องแม่ ผมยิ่งไม่อยากฟัง แล้วก็ไม่อยากให้มันอยู่นาน ไอ้ทูล แม่เองน่ะคิดถึงเองมากนะ วันๆน่ะเอาแต่นั่งร้องไห้ข้าวปลาไม่ยอมกิน ตัวเนี่ยผอมเหลือนิดเดียว เห็นแล้วน่ะข้าสงสารว่ะ เองน่ะน่าจะกลับไปเยี่ยมแม่เองบ้างนะ เองไม่ต้องเอาเรื่องแม่มาเล่าให้ข้าฟังเว้ย แล้วเองน่ะก็รีบกลับไปก่อนที่เมียข้าจะกลับมา เพราะว่าเมียข้าน่ะ ไม่อยากให้ข้าน่ะติดต่อกับเอง ผมไม่รับรู้เรื่องของแม่ แล้วก็ไล่เพื่อนกลับ ซึ่งเพื่อนผมก็เสียใจ ที่ผมเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ มันมีทีท่าโกรธผมมาก มันกำหมัดจะชกผม แต่มันก็เอาลง แล้วมันก็พูดขึ้นว่า ข้าน่ะ มาส่งข่าวบอกเรื่องแม่ของเองให้เองรับรู้ แต่ในเมื่อเองไม่สนใจข้าก็จะกลับ และต่อไปนี้นะ ข้าก็จะไม่มาหาเองอีกต่อไป แต่ก่อนไป ข้าขอบอกเองว่า ถ้าแม่เองเป็นอะไรไปอะนะ เองจะต้องเสียใจไปจนวันตาย และบาปกรรมที่เองทำกับแม่เองน่ะ มันหนักหนามากนะเว้ยไอ้ทูล เองน่ะมันคนบาปหนาเองน่ะมันไอ้ลูกทรพี ไอ้ตือมันด่าผมจนหนำใจ แล้วมันก็เดินจากไป โดยไม่กลับมาหาผมอีกเลย จนเวลาได้ผ่านไปเกือบ5 ปี ไอ้ตือ มันก็กลับมาหาผมอีกครั้ง ซึ่งมัน ก็ยอมกลืนน้ำลายตัวเอง ที่บอกว่า จะไม่กลับมาหาผมอีก แต่มันก็มา เพราะมันมีเหตุผลที่จะต้องผิดคำพูดตัวเอง เนื่องจาก มันมาบอกข่าวร้ายของแม่ให้ผมได้รับรู้ ว่าแม่ของผมตายแล้ว เอ็งรับรู้แล้วนะไอ้ทูล งั้นข้าจะได้ไป แต่ก่อนไป ข้าจะขอ ข้าจะขอต่อยเองเว้ย ไอ้ตือได้ต่อยผมหลายหมัด แล้วมันก็ด่าว่าผมว่าเป็นลูกทรพี เพราะว่าผม ก็คือคนทำให้แม่ต้องตาย แม่ตรอมใจคิดถึงผมจนสิ้นลม ซึ่งก่อนตาย แม่อยากเจอผมมาก แต่ผมก็ไม่ไปหาแม่ จิตใจของแม่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ และในที่สุดท่านก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ตอนนั้น ทำไมผมถึงได้เลวขนาดนี้ แม่ แม่ครับ ผมขอโทษ ผมกลับมาคิดถึงแม่อีกครั้ง แล้วก็อยากกลับไปหาท่านในตอนนั้นเลย แต่ทว่าเมียผมก็เหนี่ยวรั้งผมเอาไว้ ผมจึงยังไม่ไปในคืนนั้น แต่ทว่า ในค่ำคืนที่ผมยังรั้งรออยู่นั้น ในระหว่างที่ผมหลับ ผมก็กลับฝันไปว่า ผมเห็นแม่ ผมเห็นแม่นั่งร้องไห้ แต่แม่ไม่พูดอะไรเลย แม่ร้องไห้อยู่อย่างนั้น จนกระทั่งผมตกใจตื่นขึ้นมา แล้วผมก็คิดถึงแม่ผมขึ้นมา ผมได้นึกถึงตอนที่ท่านห่วงใยผม ผมได้นึกถึงตอนแม่หาข้าวให้ผมกิน ตอนที่แม่หาสิ่งดีๆมาให้ผมใช้ ผมได้นึกถึงตอนที่ผมเจ็บป่วย แม่เสียใจ แม่อยากเจ็บป่วยแทนผม ทูล ทูลลูกแม่ แม่เห็นลูกป่วยแม่ใจจะขาด นี่ถ้าแม่เป็นแทนลูกได้แม่ขอเป็นแทนลูก แม่รักผมดังดวงใจ แต่ทำไม ผมกลับไม่รักแม่ พอผมมีเมีย ผมก็รักเมีย หลงเมีย จนทิ้งให้แม่อยู่อย่างเดียวดาย และแม่จะต้องมาตรอมใจตายเพราะความคิดถึงผม ผมจึงเป็นคนบาปและบาปกรรมที่ผมได้ทำไว้กับแม่ มันหนักหนาสาหัสกว่าบาปใดๆในโลกนี้ ทูล นี่ถ้าทูลจะกลับไปงานศพแม่นะ ทูลก็เลิกกับลี่ไปเลย ได้ เราเลิกกันเลยเพราะผมน่ะจะกลับไปหาแม่ผม เมื่อผมคิดได้ว่า บาป ที่ผมได้ทำไว้กับแม่ ผมก็ได้เดินทางกลับไปหาท่าน โดยได้เลิกกับเมียในวันที่เดินทาง และผมก็จัดงานศพให้แม่ ท่ามกลางเสียงด่าทอของชาวบ้าน แต่ผมก็ไม่สนใจเสียงด่าของชาวบ้านแล้ว เมื่องานศพของแม่ผ่านไป ผมกลับไปอยู่บ้าน แล้วก็กะว่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของแม่ ในคืนนั้น ผมก็ฝันเห็นแม่อีก แต่ตอนนี้ แม่ของผมยิ้มให้ผม และแม่ก็เข้ามากอดผม ผมได้มีความสุขอยู่ในอ้อมแขนของแม่ แต่พอใกล้สว่าง ผมก็รู้สึกสำลักควันไฟ แล้วชั่วระยะเวลาแป๊บเดียว ไฟก็ได้โหมเข้ามาในห้องของผม จนทำให้ผมร้อนมากๆผมได้พยายามผลักประตูห้องเพื่อจะออกไปด้านนอก แต่ดันเท่าไหร่ก็ไม่ออก ไฟได้โหมแรงขึ้นจนพังประตูเข้ามา แล้วจากนั้นผมก็สลบไป ไอ้ทูล เอ็งไม่ตายแล้วนะ แต่ตอนเนี้ยเอ็งอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยวะ เพราะว่าตอนเนี้ยหมอนะเขาได้พันผ้าให้เอ็งตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วเอ็งพูดอะไรไม่ได้หรอกวะ พอผมรู้สึกตัวขึ้นผมก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาล โดยมีผ้าสีขาว พันตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้าลำตัวแล้วก็ตลอดไปจนถึงขา และสาเหตุที่ผมต้องพันตัวเป็นมัมมี่แบบนี้ มันก็มาจากที่ผม ถูกไฟคลอกทั้งตัว เนี่ยตอนที่เอาศพแม่เองไปวัดนะ ดันมีคนลืมปิดพัดลมแล้วมันก็เปิดอยู่นาน7 วัน 7 คืน พอเองกลับมานอนพัดลมมันไหม้แล้วมันก็เกิดไฟลุกมันทำให้บ้านเองน่ะต้องอยู่ในกองเพลิง แล้วเองน่ะ ก็ต้องมามีสภาพแบบนี้เหรอวะ บาปกรรมที่ผมได้ทำกับแม่มันหนักหนามากนัก ผมจึงต้องเจอกรรมตามสนองแบบทันตาเห็น ทำให้ไฟ ต้องแผดเผาร่างกายของผม แล้วผมก็ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ซึ่งนั่น มันก็คงจะเป็นผลของกรรม ที่ผมสมควรที่จะได้รับแล้ว ค่ะจบแล้วนะคะน้องๆค่ะอุทาหรณ์สอนใจในอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของชายผู้นี้ น้องๆเห็นไหมคะ การทิ้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ สร้างความทุกข์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับความทุกข์นะคะ บาปกรรมที่ทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นบาปที่ใหญ่หลวงยิ่งนัก น้องๆควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ควรทำให้ท่านนะคะมีความสุขทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ